ชื่นชมนางสงกรานต์ ใหม่ ดาวิกา นำขบวนแห่สุดยิ่งใหญ่ สวยสะพรึงสะกดทุกสายตา สำหรับการเล่นน้ำสงกรานต์ในวันที่ 15 เมษายน บรรยากาศเต็มไปด้วยประชาชนที่มากันเป็นครอบครัว และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ต่างเข้าร่วมกิจกรรมชมการแสดง และเล่นน้ำสงกรานต์กันเต็มพื้นที่ทั้งริเวอร์พาร์ค และด้านในศูนย์การค้าอย่างต่อเนื่องตลอดวัน โดยไอคอนสยามได้จัดเตรียม Water Splash Landmark สำหรับให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เล่นสาดน้ำอย่างสนุกสนาน และได้มีการกั้นโซนเล่นน้ำสำหรับเด็กและครอบครัวเพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมงานรุ่นเยาว์อีกด้วย ด้านบรรยากาศขบวนแห่นางสงกรานต์ในวันนี้ พบกับขบวนแห่นางสงกรานต์พร้อมการปรากฏตัวของนางเอกสาวหน้าสวย ใหม่ ดาวิกาที่มาในชุดนางสงกรานต์มโหธรเทวีออกแบบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรัตน์ จงดา ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดไทยพระราชนิยมชุดไทยดุสิต ซึ่งชุดไทยพระราชนิยมอยู่ระหว่างการเสนอขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ แต่ได้ออกแบบขึ้นใหม่ให้มีความหรูหรามากขึ้น โดยตัวเสื้อประดับด้วยทองคำแท้ปักไหมทองเหลือมและพลอย และเพิ่มสไบปักดิ้นทอง ผ้านุ่งเป็นผ้ายกทองโบราณจากกลุ่มทอผ้าจันโสมาของอาจารย์วีรธรรม ตระกูลเงินไทย
พร้อมสวมใส่เครื่องประดับทองโบราณของคุณพุทธพงษ์ เพียรเจริญ ประกอบด้วยเกี้ยวทอง สร้อยทองคำโบราณ ต่างหูทองคำโบราณ สังวาลพาหุรัดธำมรงค์ กำไลทองคำโบราณ เข็มขัดทองถักในสมัยรัชกาลที่ 5 และข้อเท้าทองคำล้วน โดยมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานและรอชื่นชมความงดงามของขบวนแห่นางสงกรานต์กันเต็มพื้นที่ริเวอร์พาร์ค อีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับวันนี้คือการปรากฏตัวของหนุ่มๆวง BUS ซึ่งนอกจากการร้องเพลงแล้ว ยังได้ร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กับบรรดาแฟนคลับที่มาเฝ้ารออีกด้วย ทำให้ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยความสุขและความสนุกท่ามกลางบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา